ธีรศิลป์แดงดายืนยันต้องการอยู่พิสูจน์ฝีเท้ากับชิมิสึเอสเพาในศึกเจลีกต่อไป ส่วนตอนนี้มีอาการบาดเจ็บพัก 2 สัปดาห์ จากกรณีที่มีข่าวว่ามุ้ยธีรศิลป์แดงดายอดกองหน้าของทีมชาติไทย อาจเลือกย้ายออกจากชิมิสึเอสเพาทีมดังแห่งศึกเจลีกในช่วงเดือนมกรานี้ หลังไม่ค่อยได้รับโอกาสในการเป็นตัวจริงเท่าที่ควร พร้อมกับข่าวลือว่ามีทีมจากไทยลีกสนใจซื้อกลับมาร่วมทีมนั้น ล่าสุดธีรศิลป์เปิดเผยว่ายังไม่คิดถึงเรื่องนั้น ตอนนี้ขอมีสมาธิกับงานตรงหน้า อยากพิสูจน์ตัวเอง ทำงานหนักตรงนี้ก่อน คงไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะกลับมาหรือไม่ แต่ใจตอนนี้ยังอยู่สู้ และมีเวลาพิสูจน์ตัวเอง ดังนั้นจึงเป็นเรื่องของอนาคตยังบอกไม่ได้ ขณะเดียวกันธีรศิลป์พูดถึงผลงานของทีมในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งรั้งอันดับ 16 ของตาราง มีเพียง 9 คะแนนจากการลงเล่น 13 นัด ว่าสำหรับผลงานของทีมก็ยังถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ ด้วยความที่ทุกอย่างใหม่เกือบหมด ทั้งโค้ชและนักเตะที่เสริมเข้ามา ต้องมีการเซตระบบกันใหม่ ซึ่งยังหาจุดที่ลงตัวไม่ได้ ทุกคนรู้ตัวดีว่าต้องปรับอย่างไรทำอะไร แต่ด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นทำให้การจะเปลี่ยนแท็กติกกลางคันโดยการซ้อมแค่ 2-3 วันนั้นมันเป็นเรื่องยาก จึงทำให้กุนซือปีเตอร์ชครามอฟสกี้ต้องแก้ปัญหาหน้างานเป็นเกมๆไป โดยธีรศิลป์ลงสนามไปทั้งสิ้น 12 เกม แต่ลงเป็นตัวจริงเพียง 4 เกมเท่านั้น คือเกมนัดแรกที่แพ้ให้กับ FC โตเกียว 1-3 นัดที่แพ้ให้กับเซเลโซโอซาก้า 0-2 นัดที่แพ้ให้กับวิสเซลโกเบ 1-3 และนัดที่เสมอกับซังงันโทสุ 1-1 โดยมีเพียงกับ FC โตเกียวเท่านั้นที่ลงเล่นครบ 90 นาที และเมื่อรวมกับการเป็นตัวสำรองอีก 8 นัด เท่ากับว่าได้ลงเล่นไปแค่ 431 นาทีและทำเป็น 1 ประตู ขณะที่ปัจจุบันมีอาการบาดเจ็บจนจะต้องพักไป 2 สัปดาห์ ธีรศิลป์กล่าวเสริมว่าไม่ได้เครียดและไม่ได้กังวลกับการจะต้องนั่งสำรองยาว ตอนนี้ก็พอรู้แล้วว่าการเล่นต้องทำอย่างไร เมื่อได้รับโอกาสลงสนาม มีเวลาเท่านี้ลงไปแล้วจะต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งตัวเองก็คอยพยายามวิเคราะห์ตลอดเวลา ส่วนการนั่งสำรองนั้นยอมรับได้ เพราะเคยได้รับโอกาสแล้วแต่ทำไม่ได้เอง ซึ่งพอคนอื่นลงไปแล้วทำได้ก็ต้องยอมรับสภาพ แต่ในเรื่องของจิตใจยังสู้อยู่แน่นอน มันเพิ่มความท้าทายให้กับตัวเองมากกว่า ว่าจะคว้าตำแหน่งตัวจริงกลับมาได้หรือไม่ ตอนนี้ในทีมมีกองหน้าตัวเป้าธรรมชาติ 2 คน คือตัวผมกับคารินยอสจูเนียร์จึงอยากภาวนาให้ตัวเองหายเจ็บเร็วๆเพื่อกลับมาช่วยทีม เพราะดูจากโปรแกรมแล้วค่อนข้างแน่น ยังไงก็ต้องมีการ rotation เพื่อลงเล่นอย่างแน่นอน กลับมาอย่างฮือฮาสำหรับ BG ปทุมยูไนเต็ดหลังจากล้มลุกคลุกคลานตกไปอยู่ในไทยลีก 2 พร้อมกับปรับโฉมและเปลี่ยนชื่อจากบางกอกกัส ย่อเหลือแค่ BG ให้เป็นที่จดจำจากผลงาน 4 นัดแรกในฤดูกาลใหม่สดใสใช้ไลเมื่อไม่แพ้ใครแต่เกมที่ 5 ถือว่าสุดมันเมื่อต้องเปิดบ้านพบกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ 13 กันยานี้ นอกจากกำลังหลักค่าตัวแพงอย่างทิติพันธ์พ่วงจันทร์ BG ยังสร้างความฮือฮาคว้า 2 นักเตะเกรด A เข้าร่วมทีมทั้งสารัชอยู่เย็นจาก SCG เมืองทองและอันเดสตูเยสจากบุรีรัมย์เข้ามาเติมเต็มความสมบูรณ์ให้กับทีมและเป็นตัวเลือกกำลังหลักให้กับดุสิตเฉลิมแสน การเข้ามาของสารัชอยู่เย็นทำให้แดนกลางของกระต่ายแก้วที่เคยเป็นจุดอ่อนแกร่งขึ้นมาทันตาเห็นแถมยังมีตัวปั้นเกมอย่างสุมัญญาปูริสายและขาลุยทิติพันธ์พ่วงจันทร์ความดุดันในแดนกลางรับรองหายห่วง นักเตะตัวหลักที่เป็นสตาร์ของทีมนอกเหนือแนวรับอย่างอเดสตูเยสแดนกลางที่มีสารัชจับคู่กับทิติพันธ์ดาวเด่นในแนวรุกก็ไม่ธรรมดาอาทินอชารุนอิสลันของดีจากมาเลตัวเก่ามากประสบการณ์อย่างสุรชาติสารีพิมพ์รวมถึง2กองหน้าที่พร้อมลงมาเปลี่ยนเกมทั้งเจรบสัมภาวดีและศิโรจน์ฉัตรทองก็ล้วนเป็นทางเลือก ต้นฤดูกาลในไทยลีก BG ปทุมยูไนเต็ดออกตัวอย่างร้อนแรงด้วยการเอาชนะกิเลนผยอง SCG เมืองทองอย่างสุดมัน2-1 นัดที่ 2 ออกไปเยือนแบ่งแต้มจากแชมป์บอลถ้วยพีทีประจวบเสมอกันไป 0-0 นัดที่ 3 เล่นในบ้านชนะ BEC เทโร 3-0 และปิดท้ายก่อนโควิดด้วยการออกไปเยือนตราด FC และชนะมาได้0-1 เกาะอันดับอยู่ที่ 4 มี 10 แต้มตามหลังทูแบงคอกแค่ 2 แต้ม ที่สำคัญ 4 นัดแรกกระต่ายแก้วเสียเพียงลูกเดียวให้กับเมืองทองและการเข้ามาของตูนเยสเชื่อว่าจะทำให้แนวรับแกร่งขึ้น เกม 3 นัดหน้าจะพิสูจน์เพราะ BG ปทุมยูไนเต็ดเจองานหนักโดยอาทิตย์ที่ 13 กันยาพบบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสาร์ที่ 19 กันยาออกไปเยือนการท่าเรือและอาทิตย์ที่ 27 กันยาออกไปเยือนทูแบงคอก จุดอ่อนของทีมที่เคยมีคือแนวรับที่อ่อนยุ่ยแดนกลางที่ไม่สามารถขับเคลื่อนเกมได้ถูกแก้ไขจนหมดสิ้นแล้ว ภายหลังการเข้ามาของ2ดาวดังความพร้อมของตัวผู้เล่นและขุมกำลังที่พอใช้ทำให้ดุสิตเฉลิมแสนสามารถจะทับได้อย่างไม่มีปัญหาเป้าหมายของทีมชัดเจนคือการต้องไปเล่นในศึก AFC Champions League แต่จากความพร้อมฤดูกาลนี้ผู้บริหารหวังถึงแชมป์ลีกสมัยแรกของสโมสรหลังจากประสบความสำเร็จมาแค่รายการเดียวในฟุตบอลถ้วย FA คัพเมื่อปี 2557 ด่านสำคัญที่จะพิสูจน์ว่ากระต่ายแก้วปีนี้ดีพอจะคว้าแชมป์หรือไม่อยู่ที่ 3 นัดต่อไปข้างหน้าในเดือนกันยาโดยสารัชอยู่เย็นฟันธงว่าทีมจะต้องได้ 7 แต้มเป็นอย่างน้อย หากทำได้จริง BG ปทุมก็มีโอกาสเป็นแชมป์ไทยลีกได้เช่นกัน แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าต่างชื่นชมฟอร์มของณัฐวุฒิสมบัติโยธากองหน้าชาวไทยที่ยิงประตูสุดท้ายให้เอาชนะทรูแบงคอก 3-1 เชื่อทดแทนเนลสันโบดิยาได้แน่นอน จากเกมอุ่นเครื่องที่การท่าเรือ FC เปิดบ้านเอาชนะทรูแบงคอก 3-1 เมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมาโดยท่าเรือได้ประตูจากซัวเรส เควินดีรมรัมและณัฐวุฒิสมบัติโยธาล่าสุดแฟนบอลสิงห์เจ้าท่าได้ออกมาชื่นชมฟอร์มของณัฐวุฒิสมบัติโยธากองหน้าวัย 24 ที่เพิ่งย้ายมาจากราชบุรีมิตรผลเมื่อต้นปี ซึ่งเป็นคนยิงประตูที่ 3 แบบสุดสวยเมื่อวันที่ผ่านมาโดยเป็นการเลี้ยงหลบ 2 กองหลังแบงคอกก่อนจะยิงเข้าไปตุงตะข่าย แฟนบอลท่าเรือหลายคนเชื่อว่าหากให้โอกาสดาวยิงคนนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะมีครบเครื่องทั้งทักษะและความกล้าเล่นน่าจะทดแทนเนลสันโบนิยาที่มีข่าวว่าท่าเรืออาจไม่ส่งชื่อเล่นไทยลีกก็ได้ สำหรับณัฐวุฒิสมบัติโยธาเป็นเด็กปั้นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก่อนย้ายไปอยู่กับสุรินทร์ซิตี้ราชนาวีราชบุรีมิตรผล FC และเชียงใหม่ FC นอกจากนี้ยังเคยติดทีมชาติไทยชุดเยาวชนทุกชุดไล่มาตั้งแต่ชุด U16 19 U21 และ U23 หลายคนมักตั้งคำถามว่าทำไมนักเตะเอเชียที่ทีมชาติอันดับ World FIFA Ranking อยู่อันดับเกินร้อยลงไปทำไมโอกาสไปเล่นในทวีปยุโรปดังๆปังๆใหญ่ๆมันจึงเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญโดยเฉพาะในพรีเมียร์ลีกด้วยข้อจำกัดของ Work Permit การขออนุญาตทำงานในภาคพื้นยุโรปเงื่อนไขหนักๆเหล่านี้อาจจะพังทลายกลายเป็นศูนย์ หากแต่ว่านักเตะคนคนนั้นของเอเชียเก่งกาจชนิดที่ว่า FA ของอังกฤษมองมาแล้วว่า จะสามารถพัฒนาช่วยยกระดับให้ลีกแข็งแกร่งจะเกิดการรับรองขึ้นทันที ซึ่งจริงๆมีหลายเงื่อนไขที่นักเตะเอเชียจะได้สิทธิ์ไปลุยลีกยุโรปโดยเฉพาะลีกดังอย่างพรีเมียร์ลีก นกน้อยทำรังแต่พอตัวอยากไปยุโรปคงต้องพุ่งมองไปที่การเริ่มต้นเล่นในลีกเบลเยียมก่อนเป็นอันดับแรกหากคิดว่าฝีเท้าดีสไตล์ได้ใจถึงช่องทางเปิดเพราะลีกแห่งนี้มีโอกาสมากกว่าลีกดังๆความเข้มข้นในการเข้าสู่ลีกแห่งนี้จะน้อยกว่าลีกอื่น แต่จะว่าไปจะว่าง่ายก็ไม่ได้หมายความว่าจะประสบความสำเร็จได้ง่ายๆเพราะลีกเบลเยียมกลายเป็นตัวกรองผู้เล่นฝีเท้าดีจากทั่วโลกเพื่อต่ออายุโอกาสใบอนุญาตทำงานสู่ลีกชั้นนำของโลก ในเบลเยียมมีเรื่องน่าสนใจมากมายในมุมของฟุตบอลนอกจากโอกาสของนักบอลแล้วยังมีเจ้าของทีมที่เป็นชาวเอเชียเป็นล่ำเป็นสันยกตัวอย่าง OS Leuven จากไทย KV คอตไทจากมาเลเซียและแซงทุดองจากญี่ปุ่น เหล่าสโมสรต่างๆที่มีเจ้าของเป็นชาวเอเชียต่างมีสโมสรใหญ่ไว้รองรับนักเตะที่จะเข้ามาสู่การกลั่นกรองของทีมในลีกเบลเยียม แซงทุยดอง นับว่าเป็นสโมสรที่น่าสนใจ เพราะมักเปิดโอกาสให้กับนักเตะเอเชียเข้าไปสร้างโอกาส บนเส้นทางนักฟุตบอลอาชีพอย่างจริงจัง ไม่ได้ทำแค่ภาพลักษณ์ เจ้าของสโมสรคือ DMM.com เป็นกลุ่มทุนจากประเทศญี่ปุ่น ที่ลงทุนด้านอีคอมเมิร์ซ เม็ดเงินในการลงทุนมากมาย สิ่งที่น่าเหลือเชื่อคือ เมื่อหันไปมอง list รายชื่อผู้เล่นสโมสรแห่งนี้ ที่เคยว่าจ้างเหงียนคองเฟืองสตาร์ทีมชาติเวียดนามไปเล่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา มีผู้เล่นเอเชียอยู่ในทีมจำนวนมากถึง 6 คน สำหรับทีมในยุโรปถือว่ามากจนน่าสนใจ 6 แข้งเอเชียในแซงทุยดอง ดาเนียล ชมิดผู้รักษาประตูญี่ปุ่นวัย 28 เกิดที่เมืองอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกา ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นจากเวโกตะเซนได โคมัตสึบาระ แข้งกองหลังวัย 24 จากชิมิสุเอสเพา ยูมะซูซูกิ กองหน้าวัย 24 จากคาชิมะแอลเลอร์ เกโตะนากามูระ แข้งวัย 20 ปี ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่น รุ่นอายุ 20 ปีจากกาบะโอซาก้า เตสึยะอิโตะ กองหน้าวัย 23 ดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นวัย 22 ย้ายมาจากฮัมบูร์ก อีซึงวู กองกลางตัวรุกทีมชาติเกาหลีใต้ เจ้าของฉายาเมสซี่เกาหลีใต้ สโมสรแห่งนี้กลายเป็นตลาดสำคัญในการพิสูจน์ตัวเองของเหล่าบรรดาแข้งเอเชีย เพื่อที่จะคว้าโอกาสไปต่อ นอกจากแซงทุยดองที่มีนักเตะเอเชียแล้ว บรรดาทีมต่างๆในลีกเบลเยียม ยังมีแข้งเอเชียมีชื่อร่วมทีมอย่างมากมาย